สวัสดีครับพบกับคุณอาตัวใหม่
ขนม
ขนุน ขนุน
กลุ่มเปรี้ยว
ขนนุนกับโยเชิญชมกันเลยครับครับ
ขนมลืมหมวกโยขนมลืมหมวกอุ้ยและโยนี่หว่า อบ อบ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 ปากตังลาย เซ็กซี่เด้อบ อบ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 โอ้โหแค่นี้หลังไม่ค่อยดีแล้วโยมมันนะ โอ้โอ้ล้ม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 โอ้ อายุแปดสิบ โอ้ย ตอดสักเลย
อันนี้ตัวจริงอ่ะ
โอ้ยตอดจริงเลยเหม็นหนึ่งข้างในเลย โอ้ย ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้นมาอย่าลืม โอ้โห
ไอ้ของในกระเป๋าพังแล้วดูดู
ดูดิต้องรีบดูเพื่อส่องฟักเสร็จเยอะ ไอ้โอ้ย นี่ อันนี้ไม่รู้เอามาจากไหน เมื่อคืนหลับไปคว้าได้ที่เจอไอ้นี่ครั้งแรก โอ้ย หยิบติดมือ โอ้ย อันนี้ เบนแบรนด์เนม
แล้วน้ำมันไหนหมดอ่ะ
ฮะ
น้ำไหนหมด
เมย์กูแดกไปแล้ว แปดสิบ ขึ้นเอาไปแดกในสวรรค์แล้ว นี่พวกหลวงพ่อปิ๊งหลวงพ่อปังหลังพ่อเป๊ะ อ่ะ โอ้ยลืมอันนี้ไม่ได้ ลิโพ ไงล่ะวิตามินดีบีสิบสอง
นี่มันคาราบาวแดง
ฮะ
คาราบาวแดง
ไม่บอกกูหยิบผิด อันนี้ยากันยุงเพื่อยุงกัดก่อน
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย เดี๋ยวไฟช็อตไม่เล่นไม่เล่น ขาดอันนี้ไปไม่ได้ นี่ ไงล่ะทันสมัยไหม เปิดไม่เป็นหรอก เปิดได้
ขายกี่บาทขายกี่บาท
ฮะ ห้าร้อยเต็มที่
เอามังไหนอะ
ฮะ
มังไหน
มึงดูดิกูปลดล็อกไม่ได้ ดูกูให้มึงกดเลยกูยังกดไม่เป็นเลยเนี่ยโอ้ย
นิ่งๆนี่
ป่วยซะด้วย
รู้เรื่องเลย
ใครเลยนะ
โอ้โหเหี้ยอะไร
ไม่ใช่วะกูนอนเมื่อคืนคว้าไปคว้ามาเจอไอ้นี่
อะไรอะ
ของ ของลูกของลูกเขย โอ้ย โอ้ยขาดอันนี้ไปไม่ได้
อะไร
วีต้า ทำให้ฉลาด
อือหือของ
นี่เผื่อเพลินๆไม่มีอะไรทำ
อือหือ
จะตาไหม ตาไหม
มึงมาทำไมเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
มึงไม่พูดสักทีเลยเนี่ย
เออ มึงมาทำไมเนี่ย
อืมเดี๋ยวค่อยเลย
อืมหลวงพ่อโอ้ย อันนี้ทำให้มีโลกมีชาบมีมีลาบโอ้ย
<laughs> ไม่ชอบ
พูดผิด เดี๋ยวก่อนทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ หลับอยู่หลับตาอยู่
เงียบเงียบ แปลกจัง โอ้
ถอยถอยถอย พี่คมเลยเมียกู มันคือ
ซื้อซื้อมาทำอะไรซื้อมาทำอะไรซื้อมาทำอะไร
ฮะ มันหืน ชอบดมจักรเล็ก
ซื้อมาซื้อมาเพื่อต้องการคนนี้
ใช่
ไหนดูรูปหน่อย
เขาบอกก็ซื้อไปซื้อไปจะได้ส่วนล่างสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยซื้อมาสามสิบขวด ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย นานๆทีอยู่เนี่ยมันไม่มีอะไรทำตังก็ไม่มีหิวก็หิว อุ้ย จุดประเด็นตรงนี้ ขนุน อยากขยับสิไอ้หนู มาใกล้ๆยาย หนู หนูเห็นนุ่นไหม นั่นแหละที่จะเป็นประเด็นปุ้ย รุ่นหนู ถ้ายายแก่แล้วต้องแบ่งเพื่อมึงสิไอ้หนูนะ ขนุนนะยายขอ ยายขอ กูบอกว่ากูขอ มึงมึงโตแล้วมึงไม่ต้องกินไอ้มึงไม่ต้องแดกกูพูดผิด ทำไมกูแดกไม่ได้ ไอ้เหี้ย ไอ้สัสไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันคุณโดน ไอ้สัสไอ้เหี้ยกูแก่ไม่แก่ทำเด็ก
นี่พอไปกินก่อน
เฮ้ย ไป วิ่ง เล็บโผ วิตามินดีนะไอ้หนู นี่กินแล้วแข็งแรงวิตามินดี นี่กล้ามดูกล้ามนี่นี่
ก้างหรือก้างปะก้างหรือก้าง
ตาตามสิไอ้บ้า เฮ้ยไอ้ไอ้เด็กเหี้ย สัตว์ไอ้เวร
อ้าวต้องไม่ที่มันทำไมอ่ะ
ก็มึงไงตัวทวน ไอ้แคลกมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละตัวชวน
เอ้ยจ้า
เอ้ย
บายบายทุกคน
บาย
ไอ้
เดี๋ยวก่อน
หนึ่ง สองสาม
จุ๊บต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 บพอพอ
สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวมาดูของกันก่อน
พังทุกอย่าง
ครับลอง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 เปิดไพ่ดูหน่อยอุ้ย
นี่ อันนี้จะเป็นคิงกันหนึ่ง
จริง
นั่นไงเลขไหม
กูได้ไม่เป็นอ่ะไหนดู
อันนี้ต้องเป็นเลขห้าอันนี้นะ
ไหนดูโน้ตบุ๊กหน่อย
ฮะ
โน้ตบุ๊ก
อย่าเปิดเลยอายเขา
ไหนดูหน่อย เดี๋ยวจะจับหน่อย
นี่ มองไม่ค่อยเห็นไง นี่ไง E C E R ใช่ปะ
อ่านว่า
อีจ่า อีจ่าเอ็กซ์ โอ้ยอย่าพูดแทรกสิ
ไหนขอดู ดูนั้นหน่อยให้ชัด
นี่ โอ้โห
ทำทำไมทำไมไม่ใช้อ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ไม่ใช้อ่ะ
มึงจะ มึงจะถามอย่างนี้สิ
ทำไม
กูเปิดไม่เป็น
เรื่องของใครเขาเนี่ย
ฮะ
ของใครเขา
ไม่รู้ อยู่ดีๆมันปิดหน้าจอกูมา อีบ้านนี่ก็เป็นใครก็ไม่รู้
ดูเล่าหน่อยขอดูเล่าหน่อย
ฮะ
มีเหล้าวะ
เอาเอาดูหน้าว่าอ้าวดูเลย
หน้าผม เหล้า
อ่ามันก็ไม่บอกอ่า นี่เน่เน่ซื้อมาจากอังกฤษ เนี่ยเขาซื้อมาจากอังกฤษ แต่ได้มาจากอยุธยา
เพราะฉะนั้นจากอย่าง
ฮะเอาทิ้งไว้ในถังขยะว่าไปค้นมา เพิ่งเจอ
น้อง
อ่านออกเลยในภาษาอังกฤษเนี่ย อ่านดู Fistable and Marking Queen
จะเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเอาลูกกิ้งหน่อยลูกกิ้ง
ลูกกิ้งมันไม่มีลูกกิ้งอะไหนว่าลูกกิ้ง ไม่มีอะมันมีแต่เนี่ยกิ้งกิ้งไปกิ้งมาเนี่ย ลูกกิ้งมันไม่มีเลย
ไหนดูดูรูปอ่ะ คือไม่ให้กูดูรูป
แกเนี่ย โอ้ยเอาไว้ก็พอ
อืมเอา เอาดูนะเอาดูนั่นพระ
เออ จะดูอะไรอีกไอ้หนู โอ้ยมีอย่างเดียวที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
อะไรอ่ะ
หลวงตาแปะวัดตะโป่ง ดูจำหน้าไว้ให้ดี รัชกาลที่เก้าสิบ ผีมาแล้ว
เฮ้ยมึงเล่นอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ เอ้ยเอ้ย
พอพอพอ
ไอ้เหี้ย
พอพอ
ฉันต้องกินไหมเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
กินกินไปเลยกินไปเลย
บ้านไงดัง
พอ